กับผาดำสามมิตรครับรับประกันสองปี ถ้ามีแตกหัก จากการใช้งานที่ไม่ผิดปกติ ก็เคลมให้นะครับ เอา มาดูเขาจะยกล้อหรือเปล่านะครับ มาร์คเอสครับตั้งรับ เอส เค สองร้อยครับ ยกทุกเที่ยวครับเพราะว่าแบกหนักเส้นเหลือเกิน เอารถเท่าแก่จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้เพิ่นว่า